เฮ้ยเฮ้ยคุณขับรถอะไรขคุณเนี่ยมันพูดบาดทางคนทำไมทำอ่างนี้วค่าใจเย็นๆครับมีอะไรค่อยๆพูดกันาไม่เดินไม่ดูรถเลยคุณผิดนะคุณขิด่าเปนทางเท้าเน่ยทางคนเดินคุณไม่ดูหรอผมไม่ยอมคุณเป็นคนผิดนะคุณก็ผิดจริงๆนะครับ ผมผิดอะไรผมยังไม่ได้ทําอะไรเลยผมขี่รถมาของผมดีๆทางเท้าเขาเป็นทางเดินพผมก็เดินมาสองคนแล้วคุณจะมาใช่ลมอันได้ไงไม่ได้ผมไม่ยอมอ่ะไปเคลียร์พาเขาไปเคลียร์ที่โรงพักเลยไปเลยโรงพักเลยไม่ผมไม่ไปผมไม่อยากเสียเวลาผมมีธุระไปต่อคุณเป็นคนผิดนะผมก็ไม่ยอมเหมือนกันผิดก็ว่าไปตามผิดถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็ไปโรงพักครับถ้าไม่อยากไปโรงพักล้วก็เคลียร์กันตรงนี้ให้จบนะครับเพราะว่าอย่างเรารู้กันนะครับกฎจราจร ทางเท้าก็คือทางเดินไม่ใช่ทางที่จะให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาขับอย่างนี้ครับคุณจะยอมเคลียร์กันหรือให้จบตรงนี้ไหมครับถ้าไม่จบเราก็ต้องไปลงทงัพหา<ม>ทางออกที่ดีที่สุดนะครับตรงนี้ผมผิดใช่ไหมครัคุณผิดเพราะว่า,อ,าอยากก่างนั้นเราก็เห็นกันนะครับว่าผมเดินมากับเพื่อนของผมแต่คุณขับรถมาด้วยความเร็วทึงจะขับเร็วขับช้ามันก็คือผิดครับเพราะว่าทางเท,างทาง้ามันไม่ควรมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาขับครับโอเครัางั้นผมขอโทษแล้วกัน แจะเคลียร์นตรงนี้นะครับให้มันจบนะครับผมขอโทษครับผมหลังไม่ทำอีกนะพี่หลังโอเคครับจบนะครับการที่เราใช้ความรุนแรงหรือการแก้ไขปัญหาด้วยการที่ไม่ใช้ความคิดนะครับหรือใช้อารมณ์นะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้นะครับอย่างมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่านี่เป็นทางเท้าไม่ควรที่จะมีมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานขึ้นมาข้างบนนะครับเป็นกฎจราจรหรือพื้นฐานที่เราควรเรียนรู้นะครับ หากเราจะป้องกันเหตุการณ์นี้ก็คือควรให้ความรู้กับเด็กและเยาวชนนะครับเป็นความรู้พื้นฐานให้รู้เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการใช้อารมณ์นะครับก็คือการหาทางออกด้วยสันติดโดยการที่ไม่ใช้อารมณ์ครับ,บ คขอโทษนะครับเมื่อกี้เกือบชนที่พี่เป็นไรไหมไม่เป็นไรครับแต่ว่ามันมันได้ควรนะครับผมคือครับทางเท้าอ่ะผมอยากให้มันเป็นทางเดินที่ปกตินี่จักรยานโยนมาอย่นี้แบแล้วก็ไม่เกิดมันเหได้สิคขาบแบบนี้มันร้ายนะครับครัครับขอโทษนะครับที่พอดีผมรีบครับไปทำธุระต่อัวไม่ทันเวลาครับก็เิกหลังก็พากนะครับไม่าไม่อยามีเหการณนี้ครับผมขอนะครับขอโทษนะครัรับอโทษ ครับที่นี่คือตัวอย่างนะครับการใช้ทางออกหรือหาทางออกด้วยวิธีที่สันตินะครับโดยการที่ไม่ใช่อารมณ์ความรุนแรงและยังทําให้มิตรภาพนะครับบนท้องถนนนะครับต่างๆนั้นดีขึ้นนะครับเพราะว่าการที่เราใช้อารมณ์และความรุนแรงจะนําไปสู่บ่อเกิดความรุนแรงนะครับไม่จบไม่สิ้นนะครับนี่คือตัวอย่างในการร่นลงนะครับไม่ใช้ความรุนแรงครับผม